เอกเนี่ยบอลตัวไหนพูดไง
เนี่ยผมพี่พี่ยืน
ผมนะ
พี่เป็น
ไปลังเดี๋ยวเป็น
กาวให้
หาพี่พลมาทางนี้
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แมสก่อน
ไม่ไรเดี๋ยวคุยก่อน
เดี๋ยวคุยก่อน
ผมจะคุยอย่างนี้ว่า พี่ผมจะคุยกับพี่พี่ว่าพี่ จาก เนี่ยที่ พี่บอกว่าต้องขอขอบคุณนายกโบ ที่ว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดมีฝนตกหนักเนี่ย
เรื่องเครื่อง ถูกตัดเนี่ยถูกตัดสายไฟเนี่ยถามว่ามันเป็นหน้าที่ใครหน้าที่ของพวกมึงต้องแจ้งความตำรวจดำเนินการอย่างไรได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไงพวกมึงก็ต้องรีบ
ถ่ายสายน้ำ โทรได้เลยตอนนี้ โอ้ยแล้วไปแล้ว เฮ้ยคิมอ่ะคิม คิมหลบก่อน คิมหลบก่อน
แต่ตรงนี้มันจะกระทบไปตรงนั้นที่เราจะทำหรือเปล่า
ให้หมูโทรหาได้ไหม
เออถ้ามันกระทบเนี่ยไอ้ห้าหาหมื่นเนี่ย
เราไม่เอาดีกว่า
เออ
ครับ
ก็ ขอขอบคุณท่านนายกโบที่ว่า ให้คนงานมาเกณฑ์ได้ไวพูดตรงเลยนะมาทำมาเอาผักตบชวาออกเนี่ยได้ไวกว่ารุ่นก่อนๆมา
อืม อืม
ที่ผมอยู่มานะ
ครับ
ตั้งแต่ปีสามเก้าอ่ะผมอยู่มา
อืมอืม
อ่ามีท่านนายกโบเนี่ยรู้สึกว่ามาทำอย่างจริงจังพร้อมทั้งที่ปรึกษานายกมานั่งเฝ้าเลย
อืม ครับ
เนี่ยขอขอบคุณมากที่ว่าทำให้บึงใหญ่ โล่งและน้ำคล่องไม่ขังนาน
อืม อืม
ครับ
ที่ผ่านมาเป็นยังไง
ที่ผ่านมาก็บางทีก็มีขังสองวันก็มี
อืม
นะเพราะว่าการระบายน้ำมันไม่มันไม่คล่อง
อืม
ลุยน้ำเลยครับผม
บาดาลไหม
จมบาดาลเลยครับ
เออเป็นเป็นเมืองบาดาลเลย
ครับผม
อืม
เพราะว่าถ้ามันระบายไม่คล่อง มันไม่สามารถเอาตัวนี้เป็นแก้มลิงได้น้ำก็จะขังในถนน
อืม
รถสัญจรไปมายังมีเลยดับกลางถนนก็มี
อืม
คือมอไซค์อะครับ
อืม
น้ำมันจะท่วมหัวเทียน
อืม
ขอบก็ขอขอบคุณท่านนายกโบนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านชุมชนสองร้อยปี
อืมอืม
ก็ขอขอบคุณมากครับผมครับครับ
ครับครับ
ตอนนี้มีสาม
อ่า
ใช่ไหมฮะ
แล้วตอนนี้มันเป็นไงครับ
คือตอนนี้นะฮะในของเราเครื่องสูบเนี่ยของบึงเราเนี่ยมันมีอยู่สามตัวนะครับเราใช้แรงงานเยอะใช้งานเยอะๆเนี่ยมันก็มีการเสีย
อืม
นะตอนนี้เราก็เร่งทำเพื่อให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครบครับ เอ่อที่เมื่อวานเราเห็นนะครับว่ามีเครื่องสูบน้ำยี่สิบตัวที่ใช้ได้ห้าตัวตอนนี้กรมชลก็ได้แก้ไขนะฮะแล้วก็ช่วยทำให้กลับมาใช้งานให้โดยเร็วก็ใช้งานได้อีกแปดตัวครับรวมเป็นแปดตัวครับ
อืม อืม
ตอนนี้ได้ได้รับความร่วมมือดีนะครับจากหน่วยงานอื่นๆแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องขอความกรุณาจากทางแขวงนะครับสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้แล้วก็กรมการประปานะฮะที่อยากจะขอความกรุณาให้มาช่วยกันบูรณาการร่วมกันนะเพราะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันต้องใช้การร่วมกันไม่งั้นมันจะไม่ไม่เกิด นะฮะที่ดีนะฮะอันนี้ต้องขอความร่วมมือจริงๆ